สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาติดตามหวยพ่อช่างนะครับอืมงวดต่อเลยครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ว่าเพิ่นจะให้แนวใด เป็นแนวทางนะครับ ถ้ามีบุญวาสนาต่อกันก็ขอให้ถูกรางวัลครับ ฝากช่องขวัญฟ้าพาโชคนำเด้อครับ เด้อไปพาไปติดตามครับ
โอ้
ครับพาไปเบิ่งครับ
ค่ะ เป็นจังไดค่ะ
อ๋อ
อันคือมาเฮ็ดงานแต่เช้าแต่ค่ะมื้อนี้
สวัสดีครับ
ว่าสิมาสาปูนนะเลยอั่น้
โอ มาสาปูน
ฟ้าวเขามาแต่เช้า
ค่ะ
อ่า
อืมอาสิมาถามแนวทางคุณพ่อเนาะค่ะเนาะเป็นจังไดคุณพ่อเฮ็ดละไปตัวเลขนี่
อ่า เฮ็ดไว้แล้วครับเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว
โอ้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแล้วแม่นบ่ค่ะอืมเป็นจังไดเฮ็ดแล้วคุณพ่อฝันดีบ่ค่ะ
อ่าเฮ็ดแล้ว อันเฮ็ดแล้วก็ยังบ่ทันได้ฝันดอก
โอ้ยังบ่ได้ฝัน
เนี่ยยังยังอยู่
โอ้ย
เออ
งวดวันโค้งสุดท้ายนั่นคุณพ่อให้เจ็ดหกเนาะค่ะแต่คุณพ่อฝันว่าคุณพ่อได้จับกบแม่นบ่ค่ะ
อ่า อ่า อ่าแม่นแม่นอยู่
แต่ว่าเป็นหยังคุณพ่อคือตีใส่เจ็ดหกค่ะ แม่หมูยังว่าเป็นหาเก้าเลยเนาะค่ะเนาะ
ตี อ่า
ค่ะ
ตีตีเลขบ่เป็นตีเลขบ่เป็น
ถูกอยู่ โอ้
อืม
เป็นแต่เสียดายเนาะค่ะ
อ่า
คุณพ่อเนาะ
อ่า
คุณพ่อบอก แม่หมูมาถามคุณพ่อว่าคุณพ่อฝันดีบ่
อ่า อ่า
คุณพ่อก็ฝันว่าได้จับกบว่าซั่น
อ่า
บาดมาตีให้แม่หมูว่าเป็นเจ็ดหกเพราะว่าเป็นเลขคำนวณของเพิ่นพร้อมค่ะ ใน
อ่า
อืม
โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ คุณพ่อ
อ่าอ่าแม่นอยู่
ค่ะ โอ้เป็นแต่
ถ้าฝันฝันเห็นกบนี่มันสิเป็นเลขตัวใด
กบกะหาเก้าแล้วเนาะ
เออ
อ่าบ่อ่า
ค่ะ
มือมือก็จับก็หาเก้าล่ะ
บ่
ค่ะ
ต้อง
อันนี้ก็คือช่องขวัญฟ้าเนาะค่ะ
ต้องครับตี
ขวัญฟ้าน้องใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะ
ว่า
ครับ ฝากเนื้อฝากตัวนำนะครับ
ฝาก ค่ะ นี่เป็นช่องขวัญฟ้าน้องใหม่ฝากไว้น้ำเนเด้อค่ะ
อ่า
ค่ะ ค่ะแล้วจากเล่แม่หมูกับน้องขวัญฟ้าก็เลยอยากมาถาม แนวทางของคุณพ่อเนาะค่ะ ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนาะค่ะเนาะ
อืม อ่า
ค่ะ เดี๋ยวแม่หมูสิเอากระดาษให้เนาะค่ะเนาะ
อ่ามา
ค่ะ มาเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อสั่งแล้วกำลังเขียนให้
แฟนๆนั่นหวยพอสร้างก็
ค่ะ
เบิ่งเอาเด้อครับเป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ไอ้ผมก็เขียนไว้ให้เพิ่นแต่โดนๆแล้วล่ะแต่
เป็น
ค่ะ
ว่าเพิ่นก็หัดแต่มาเนาะครับแฟนๆก็ได้
อืม
ค่ะ คุณพ่อเขียนน่ะมันตัวน้อยค่ะท่านผู้ชมก็สิบ่เห็นดอกค่ะแต่อันผู้ใดอัน
อืม อ๋อ อืม อ่า
สายตาสั้นก็สิบ่เห็นเนาะค่ะเอาตัวใหญ่ๆให้โลดค่ะ
อ่า
ค่ะ
ให้เป็นแนวทางนะครับ เด้ออย่างงมง่ายครับ
อ่า อืม
ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันก็ให้ขอถูกรางวัลนะครับ
อ่า
เด้อ
ตัววิ่งนี่วิ่งสามกับสี่
โอ้วิ่งสามกับสี่
อ่า อ่าตัวเอาใส่นี่ก็แปดกับเจ็ดก็เลยสิประกบให้อั่นแฟนๆเพิ่น
โอ้ค่ะ โอ้ค่ะ
อ่า
คุณพ่อกำลังเขียนให้เนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
เดี๋ยวจะได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะว่าตัวใดเนาะค่ะ
เออ
ให้พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ตัวเด่นนี่สามแปดกับสี่แปดอืม
โอ้ค่ะ
ตัวไอ้ปักไอ้ตัวกัน
มีฮอตตัวกันพร้อมบ่ค่ะตัวแถม
ว่าใส่ตัวกันไว้ให้โลดตัวแถม
ค่ะ
อ่า
ตัวเด่นสามแปด
สามผมบ่มักผมมักสี่
โอ้ค่ะ
สองมันเป็นตัวห้อยผมก็เลยประกบให้ตัวกันนี่
โอ้ ค่ะ
อืมเป็นสี่สองตัวกันแต่ตัวเด่นอีหลีคือสามแปดกับสี่แปดของอันพอช่างอ่า
โอ้ โอ้ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอันสามนี่ผมบ่มักจังซี่นะผู้ใดมัก
อืม
ก็เอาใส่ได้สามกับสอง
ค่ะ
เออผมเลยบ่มักนะ
ค่ะ
เว้าง่ายๆมันมักไผมักมันเนาะแนวจังซี่
ครับ
เออ
ค่ะ
อ่า
ก็เป็นแนวทางเนาะคุณพ่อเนาะค่ะ
เอออ่า
ก็
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ย้านมันเต็มก่อนหั่นเนาะ
ค่ะ
อืม
โอ้หวยของคุณพ่อสั่งก็งามเนาะค่ะเนาะ
เออ อ่า
ค่ะ ตัววิ่งก็คือมีสามกับสี่เนาะค่ะ
อ่าอ่าถูก
สามกับสี่ตัวประกบก็คือ
แปดกับเจ็ด
แปดกับเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อ่าแม่นแม่น
แล้วก็มีสามแปดสามเจ็ดสี่แปดสี่เจ็ดเนาะค่ะ
อ่า
แล้วก็เน้นให้ที่สามแปดกับสี่แปดค่ะ
อ่า
ค่ะ แล้วก็ตัวกันก็มีให้ตัวแถมตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ก็มีสี่สองเนาะค่ะ
อ่า
โอ้ เป็นกลับบ่ค่ะนี่
กลับบนล่างนำเด้อ
โอ้กลับบนล่างน้ำมาสั่น
บ่กลับบ่ไหว
ค่ะ
อืม
มันสิตับแตกว่ะพ่อ
เออแม่นแม่น
ค่ะอืม
อ่า
ครับ
โอ้
ก็มีเท่านี้แหละอืม
อีกโดนบ่ค่ะนี่คุณพ่อสิแล้วนี่ งานอยู่แถวนี่ค่ะ
โอ้ก็อีกจักเดือนหนึ่งละ
โอ้อีกเดือนหนึ่ง
อืมเดือนเออแต่แต่พอตัวเฮียน
ค่ะ
เออก็สิได้เฮ็ดต่อไปอีกอยู่ดอก
ค่ะ
นะ
อืม
อันเพิ่น
ค่ะ
ว่าจะเฮ็ดหยังอีกแหน่บุอืม
ค่ะ
เออ
ก็
ก็เลยอั่นอีกเดือนกว่าๆพุ่นล่ะ
โอ้อีกเดือนก็กลัวก็จะได้
เผลอๆมีนาอยู่พุ่นล่ะ
ค่ะ
อืมสิได้
ก็สิได้ตามคุณพ่อเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
เออเรื่อยๆ
ค่ะก็สิบ่ได้ไปไกลปานใดเนาะค่ะเนาะก็สิได้มาตามนำอยู่ตะเรื่อยๆค่ะ
อืม บ่บ่บ่ อืม เออตาม
ค่ะ
อยู่นี่ล่ะใกล้ๆนี่ล่ะ
ค่ะ นี่เนาะค่ะสำหรับแนวทางของคุณพ่อเนาะค่ะ
อืม อา
คุณพ่อก็วิ่งสามกับสี่เนาะค่ะ
อา
ตัวประกบก็มีแปดกับเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อา
แล้วก็สามแปดสามเจ็ดสี่แปดสี่เจ็ดเนาะค่ะ
อา อา
เน้นให้ที่สามแปดกับสี่แปดเนาะค่ะ
อา
ตัวกันก็มีสี่สองมันบ่ค่ะ คุณพ่อ
แม่น
ค่ะกับตัวพร้อมนะมันบ่ค่ะคุณพ่อ
ๆกลับกลับกลับ
โอ้กับตัวน้ำเนาะค่ะเนาะค่ะ
บ่กลับบ่ได้
เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ คุณพ่อ
เป็นได้เบิด
ค่ะอืมให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ
อืม ถ้าเข้านี่บนล่างเลยตุ่มโลด
ค่ะ คันเขาก็คือบนล่างเล่นบ่ค่ะ
อืม แม่น
มันใจแห้งแล้วพ่อ
อืม
ก็ว่ามัน
มันก็
เฉียดมาสองงวดแล้วเดะ
เอาครับ
ค่ะ งวดที่แล้วน่ะเนาะค่ะก็มีเจ็ดสองแปดสองเนาะค่ะเนาะ
อืม อา
ค่ะก็ขึ้นแต้มหนึ่ง
อา
เป็นเก้าสองเนาะค่ะ
อา
เพราะว่าคุณพ่อเว้าสู่ฟังอยู่ว่า
อืม
มันบ่ตรงกับอันนั้นเนาะพ่อเนาะ
มือมือออก
มือออกคุณพ่อว่าคุณพ่อก็เลยว่า
อา บัดนี้ลองเบิ่งดู
ค่ะลองมึงอีกเนาะค่ะเนาะค่ะ
ตรงกับมื้อออกอีหลีเออ
ค่ะมั่นใจแห้งมันบ่ค่ะพ่อ
ว้าย
อืมนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
สามแปดนี่แหล้วตัวมักแฮงนี่นี่นี่
ค่ะมักแห้งสามแปดโอ
อืมนี่แหล้ว
้
นี่
ค่ะ
ตัวนี้ล่ะ
เป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งวิใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
เออ อืม อา
ค่ะสำหรับตัวเลขของคุณพ่อสั่งเนาะค่ะเนาะ
อา
ค่ะ คุณพ่อกับมั่นใจเติบอยู่หวดนี่ค่ะ ค่ะทางช่องแม่หมูกับขอขอบพระคุณคุณพ่อเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางส่องแม่หมูเนาะค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่แหละครับหวยของพ่อช่างเนาะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เพิ่นให้วิ่งมาสามกับสี่เนาะครับ ตัวประกอบคือแปดกับเจ็ดครับ ตัวสามแปดสามเจ็ดสี่แปดสี่เจ็ดนี่เพิ่นให้ให้กลับพร้อมนะครับเด้อไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาเด้อครับเด้อนี่เพิ่นให้ตัวกันมาพร้อมนี่สี่สองครับต่อเพิ่นมากแห้งนี่สามแปดครับเอาปากกามาวงไว้เลยครับแล้วสามแปดนี่นั่นแหละครับเป็น เป็นแนวทางซื้อหวยรัฐบาลเนาะครับเนาะก็ฝากช่องขวัญฟ้าพาโชคนำเด้อครับเด้อผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันก็ขอให้ถูกรางวัลครับแต่มือใหม่แต่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ เด้อสวัสดีครับ